Bet 1,000แล้ว อย่ามายั่วอย่ามายั่ว ใจไม่ถึงอย่าลองเล่นนะคะ bet นี้ ได้มาเท่าไหร่ได้มา30,000
คำเตือน คลิปนี้สร้างเพื่อความบันเทิงเท่านั้น การพนันเป็นสิ่งไม่ดี ไม่แนะนำให้ทำตามเด็ดขาด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำด้วยนะคะ
กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะคะวันนี้อยู่กับริชชี่ปังๆในช่องริชชี่ปังๆนะคะวันนี้ริชชี่ก็ยังอยู่ในค่าย PG นะคะมาเล่นเกมใหม่ในค่าย PG นะคะอาจจะมานานแล้วแหละแต่ริชชี่เพิ่งเล่นเนาะเกมซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรเนี่ย spree นะคะมาหาซูเปอร์มาร์เก็ต มาดูกันว่าวันนี้เกมนี้จะแจกเหมือนทุกๆเกมที่ริชชี่เล่นหรือเปล่านะริชชี่พกงบมา 1,000 บาทนะคะวันนี้ แตกไม่แตกก็มาดูกันแต่ว่าเน็ตช้าจังเลย โอ้โห อ่ะมาแล้ว จัดไปเลยนะคะ bet 50 บาท เกมนี้ไม่มีการซื้อ spin นะคะทุกคน โอ้โห รอบแรกก็มาสวยๆนะคะ เต็มกระดานอยากรู้เหมือนกันว่าเกมนี้มันจะแจกแบบไหน แต่ว่าก็เลิศอยู่นะ คูณมาอีก1ดอก โอ้ยเกือบละเกือบละ เกือบเข้า free spin แล้ว โอ้โหมาอีกไหมหมุนไปเรื่อยๆสิคะหมุนให้ตังค์หมดไปเลยสิคะโอ้ยไม่มารอบนี้ก็จะไม่เล่นแล้วนะ นี่แหละคำพูดเนี้ยมันเป็นเคล็ดนะคะทุกคน ก็สงสัยว่าอยากให้เล่นนั่นแหละมาอีกไหม ได้ทีละนิดทีละน้อยแต่ก็ยังได้อยู่นะแต่ตอนนี้ขาดทุนไปแล้ว700กว่าบาท scatter จะตกหรือเปล่า scatter มีโอกาสลุ้นอยู่ มาหรือเปล่าเต็มกระดานยังมีโอกาสลุ้นอยู่นะคะทุกคน ไหลเต้นตึกตัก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  scatter มานะคะ เลิศมาก ถึงเวลาที่รอคอยนะคะมาดูเหมือนกันนะคะอ๋อลิ้นรัวลิ้นรัวมาดูกันนะคะว่าจะแจกหรือไม่แจกนะคะ คูณมา5เลิศมาก ยาวไปยาวไป โอ้โห เหลืออีก5รอบนะคะทุกคน คูณ9ได้กำไรมาแล้ว400ก็ยังดีกว่าเสีย ได้อยู่ก็แปลว่าได้ scatter ตกหรือเปล่า อ้าว หมุนฟรีอีก5รอบเลิศมาก เต็มกระดาน คูณมาอีก10ยั่วๆ อะไร scatter อีกหรือเปล่า ไอ้ คูณมาอีกหรือเปล่า คูณมาอีก5มาแบบสวยๆมาแบบสวยๆ โอ้โหรางวัลก็โตได้มาอีก 1,125 บาทนะคะ รายกำไรมาแบบกรุบกริบกรุบกริบแล้วนะคะตอนนี้ โลด ทับทิมกรอบทับทิมกรอบ คูณมาอีก ได้มาอีก 1,800 ตอนนี้ได้กำไรมาเกินเป้าหมายที่ตั้งไว้ในใจแล้วนะ รอบสุดท้ายขอยาวๆได้เปล่า โอ้โห คูณมาอีก5รางวัลรวมได้มา 5,477 บาทนะคะทุกคน ก็ปั่นไปต่อสิคะ จัดไปเลยเบ็ด200การลงทุนนะคะ การลงทุนมันก็ต้องมีความเสี่ยงนะคะ แต่ว่าเราก็ต้องรู้จักแบบ อย่าโลภมาก อย่าโลภมาก ได้ก็ต้องถอนนะคะ อย่าเป็นเหมือนอีฉันนะคะ เพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมนะคะ ฝากกดติดตาม กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ริชชี่ในการเล่นสล็อตต่อ โอ้โห <laughs> เต็มกระดาน สวยๆ แหม เบ็ด200แตกยากเหลือเกินนะ ต้องให้บ่น ต้องให้บ่น มาทีละ300เลิศปะล่ะ ต้องลอง ต้องลอง อย่าให้ฉันต้องขึ้นเบ็ดพันนะ มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว เลิศมาก เกมนี้ก็สนุกดีนะ ปั่นหมดไม่สนลูกใครอ้าวเว้ายาวเว้ายาวรอบนี้ มา scatter จะตกหรือเปล่านะ ไม่ตก โอ้โห อะไรเข้าเนี่ย อันนี้ก็ยังไม่รู้นะว่ามันดูยังไง โอ้โห scatter เข้ามาอีกแล้ว bet 200ลดมาก มาดูกันนะคะ รอบนี้จะแตกกี่บาท มาไหม คูณไป7เลิศมาก โอ้โห โอ้โห ว้าวยาว สรุป โอ้โห ขอสวยๆนะลูก ขอสวยๆนะคะ คูณมาอีกหรือเปล่า เลิศมาก ยั่วมาก คูณมา 3,000 รอบสุดท้ายท้ายสุดขอปังปังปุริเย่เลยนะจ๊ะ รอบนี้ได้มาอีก 5,070 บาท ได้กำไรมาแล้ว 7,000 บาทนะคะทุกคน ไม่ได้โลภมากนะคะ บางทีก็ถอน 5,000 ก็มีนะ เพื่อนๆพี่ๆคนไหนอ่ะ ถ้าตามริชชี่อยู่หรือแบบอยากลองสนุกสนุกในเกมค่าย PG นะคะ ก็ ใจเย็นๆนะคะ ค่อยๆเล่น ได้ก็ถอนเด้อ อันนี้เล่นเพื่อความบันเทิงสนุกสนานเท่านั้นนะคะ โอ้โห มารัวๆลูกมารัวๆ 2,000 บาท ปุริเย่ปังปังจุโบจุโบ รอบนี้ได้มาเท่าไหร่เอ่ย ได้มา 10,700 ทุกคนเลิศมาก การลงทุนมีความเสี่ยงนะคะทุกคน เสี่ยงที่จะหัวใจวาย ลุ้นแต่ละที โอ้โห ใจเราต้องถึงนะคะ ใจเราต้องถึงนะคะ ตอนนี้ไปเบ็ด 1,000 แล้ว อย่ามายั่ว อย่ามายั่ว ใจไม่ถึงอย่าลองเล่นนะคะ เบ็ดนี้ ได้มาเท่าไหร่ ได้มา 30,900 บาทนะคะทุกคน รอบนี้ไม่ขอเล่นต่อเลยนะคะ รอบนี้อีฉันขอออกไปถอนตังค์นะคะ ได้แล้วก็ต้องถอนเด้อ ฝากคุณเพื่อนพี่ๆกดติดตามด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์นะคะ ดิฉันขออนุญาตไปถอนตังค์ก่อนเด้อ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย